สีเขียวไว้เลย
สีเขียวอ่ะสีเขียวอ่ะ ผมจะไปเที่ยวแฟนครับไหนย่อย
ผมจะไม่ได้แปลผมลืมแปรงฟันมาเนี่ย
นั่นแหละ
ไม่สูงค่ะ
ไม่สุภา
ก็มาห้าวย่าแล้วเนาะไอ้ย่อยนะฮะ
แล้วค่ะ เลยแยกกันถึงแล้ว
อะไรเงี้ยกันคือนะก็พี่สั่งก็ ก็ตีเฮนอินไหนฮะเนาะ
เรียนค่ะ
แต่มือไหนฮะคงเห็นปีดอกไหนฮะเนาะ
ปีเก้า
ทำไอ้ย่อยเตกะหรี่สาว
ก็เลยปล่อยเดี๋ยวก็กันนัดเนี่ยสาว
เออ มีเออนั่นนะมีสาวชอบนะทำ น้ำไก่เฮือทำมาไหนเนาะ
เก่ากับ
น้ำไก่เฮือทำมาทำมันไปเลยสีเขียวไปเลยซุกหน้าไหนเนาะ
ไปหรอ
เออ ทำ เขาเดล็อกไล่ดีแกให้ลีที่สุดคือโหลให้ยัง
ในเซเว่นเก่งใหม่ฮะ
เอ่อ กำเขาเดใจกับซื้อน้ำยกอยาสีเขียวยาทกเคียวสีเขียวคอแล้วเออนั่นน่ะ
ไปดำไรเมื่อสีไกเฮือนนะแม่งเงินเอา
เออ แม่งเงามันโหลสีกันไรไม่สีกันไร
สีทางขยะ
สีหนาเซเว่นนะนะเออโหล
นาเซเว่นนะนะวะตึ้งโหลเลยสีนาเซเว่นนะโอเคเนาะ
เออ เข้าไปเลยกินเหรอ
ไปเลยกิน
กำซื้อต้องสู้กินย้อม
เออกำลังซื้อเขาเออซื้อเขาซื้ออย่างกินจ้ำ
เออ กำเท่ากับตัวอย่างค่ะว่าไอ้ย่อยเตสีเขียวมันหือ
เหมือน เหมือนเอาเหมือนเอาของกินมารอเขาอะ
ให้ เออนั่นแหละนั่นแหละ
<laughs> โอเคไป
ไป
มาแน่เดี๋ยวมาอย่างเหรอไอ้ย้อนเดี๋ยวเหลือสาว
แต่ว่าน้ำไก่เทินมันมาเนาะ
เดี๋ยวมันไปเลยแปลงฟัน
แม่นะคะ
เน่าแล้ว
เน่าไปได้อาบ
โทษติด
โทรหามันอยู่นะที่ละ
นั่นๆมีนั่นๆ
ฮัลโหล ฮัลโหล
สิ
มีอะไรอ่ะ
ขออ่ะขอได้
เข้ากันแล่ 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 เข้าแล่ เออ เออสุดยอด
เราต้องมาซื้ออย่างไรย่อย
เออไม่ซื้ออย่างไรต้องต้อง อย่างเหรอ ถุงยาง แล้วอย่างแท่ง แมงฟัน
แค่เสียงมันก็ได้ยินดีไว้ย่อย
เออ
แค่เสียงมันได้ยินดีไว้ย่อยเอาหลังๆ
ได้ลังๆหรอก เออ
เออ
เออซื้อแมงฟันเอาอย่างแท่ง ซื้อน้ำ อย่างแท่งไม่ลงมาซื้อที่เป็นวะ
แต่กันเหลือซาวเนี่ยนะ อย่าย่อยอย่าไปเทื่องวะมีเสียงไม่เงี้ย
เออ ผมว่า ผมจะ
นานแล้วเออ นั่งนั่งนานเลยนะย่อยนะ
น่ะไกรถไว้นะ
จะรอตั้งนานรถสีเทาอ่ะนานาตู้เอทีเอ็มอ่ะ
เออ เออเออเออ เอ้ย ยืดแล้วว่าแท้
มา อ่า
ยืดแล้วกระจายมาแทง
เต้นะ ไอ้เงี้ย นานะกันนะนะกันนะกันนะนะ
เออกันนะนะกันนะนะ
เฮ้ยหาได้ไม่มากไอ้รถไม่อย่า
เออ เออกำบ่ไม่แปลงฟันอ่ะไม่จุกน่ะไม่จุกเหไปกับไปมาน่ะไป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 มาไอ้แป้งน่ะ
ช่วยไปไปมา เหี่ยวมามาซื้อใส่กรอกกันในก็แล้วย่อยมามาซื้อใส่กรอกนะ
เออไม่ซื้อไม่ซื้อท้องซุกไง
ทองสุกสวัสดิ์นี่นะ
เออ มือมือมือไม่แป้งอ่ะมือไม่แป้งอยู่นั่นเออไม่ก็ไปไปมาไปไปมามาสั่งแล้วอ่ะ
เออ ไม่แป้ง มามาสั่งทองสุกกันละ ไม่เหี่ยวน่ะ
หยามเลยวะ
อ่า
อ่า เออกำกำมือไม่แป้งน่ะ
ไม่อยากไม่แปดเบื่อย่อยเต้ไอ้นี่แปด
เออ ก็มวยว่าเพจไอ้ย่อย
เป็นยุกยักเว้ย
เป็นก้นโวยเออ กำไหนเปิ้ลเปิ้ลไม่แป้งอยู่อ่ะไม่แป้งเห็นไปมาน่ะไปมามาสั่ง
ไม่ไม่หลุไปมาไม่อยากไปตุ้ยเขาน่ะ
เอออย่าไปช่วยเขา
ไม่รู้ ไม่อยากไม่อยากไปตุ้ยไม่อยากไม่อยากไปตุ้ย
ไปแล้ววะเทิงแก้ววะ
มันก่อนอะไรน่ะ
มึงอยากไปขยายเหรอ
อืม
เออ
นะมันแป้งเลยนะ
เออแป้งแหละก็แน่แป้งเลย แบบ <laughs> อะไรยังไง
เอ อให้ยินเสียง <laughs> ก็มานะ
เอ้ยไหนกับรู้ เอ้ยไหนกับรู้วนปากกันก็แบบเออ เออ มาน่ะเออ
สีเขียวอ่ะเนาะ
สีเขียว
แล้วเดี๋ยวสีเขียวมันติกะย้อยเดี๋ยวรีแฟนว่าอย่าของลืมสีเขียว
สีเขียวมันเลย
ไม่อยากไม่อยากไม่อยาก
สีเขียวนั่นแหละ
สีเขียวอ่ะสีเขียวอ่ะ ผมจะไปเที่ยวแฟนครับนายย่อย
ผมจะไม่เที่ยวแฟนผมลืมแปรงฟันมาเนี่ย
นั่นแหละ
ผมจะไม่เที่ยวแฟน
ผมจะไปเที่ยวแฟนอ่ะ
ผมผมจะไปเที่ยวแฟน
เออ
ผม
ผมลืมแปรงฟันนะย่อย
ตานแหละ
นั่นแหละ
ตานแรก ผมลืมผมจะไปเที่ยวแฟน
ผมจะไปเที่ยวแฟนนะครับแต่ว่าผมลืมแปรงฟันเนี่ย
ผมลืม ผมจะ
ไอ้ย่อยย่อยหันมาหน่อยลูกย่อย
เออมาเนี้ย
หันมาหน่อยลูก
ไปมาแน่
หันมาหน่อยลูก ย่อย อ่าไม่ เมื่อก่อนนะเซเว่นน่ะไปไปเขาเซเว่นเพื่อนก็
เออแม่ ไปเขาได้ไปก็ไหม
ไปเขาเซเว่นน่ะ ไอ้ย่อยไม่ไปยังอ่ะ
เออ
เออรู้ หลังหลังนะเจ้า
เออก็ไม่น่านะเจ้าเลย
เออ ว่าหลังนะกำกินท้องสุก
เออ
กำกินท้องสุกแบบไปมา
อย่าไปปัดเลย
เยาแป้งฟันแห่งกำ ห้ามไปจอกหมานานะเออเซเว่นเปิดเปิดเข้าเปิดออกน่ะ
เออ เออ ไอ้เซเว่นนั่นนั่งเหเข้มแค่แม่นั่งเหดีๆเออนั่งพื้นอ่ะ
เออ นั่งนั่งนั่งพื้นนะย่อยนั่งพื้นเลยนั่งพื้นนะย่อย
ปัดขาคนคือเนี่ยนั่งเหเข้มแค่แม่
ใจนั่งกันนั้น
ตั้งตั้งขวาแม่อีนอ ตั้งขวาแม่อีน เออ ยอก็แม่ ลาดปีนอลาดก็เหลือแม่ว่าเออท้องสูงแม่ก็วานเหมือนกันรู้นายเนี่ย
เออ
แล้วหลังอินอ่ะ เออ
<laughs>
กำไรกำกำโจโจมันกี่จับได้
กินไหมครับวะ ปอยย่อยปอแป้งฟันแล้วแม่
เออก็เลยว่าแป้งฟันอะไรก็
เอาแป้งฟันขึ้นน่ะ
ไม่กี่ท้องสูงก็
เออกินท้องสูงมันแป้งฟันอ่ะ
ก็ไหนมาเออบอกว่าแป้งฟันอ่ะ
มันต้องสุดๆอ่ะมันต้องไปไปมานาเซเว่นอ่ะมันต้อง
เออ
ปั๊บยา
เออมันสุนให้ปั๊บเหรอ
แค่แป้งฟันอ่ะมัน ปั๊บเงินอย่างวะ เป็นไรจะมั่ย่อย เอาไปเติมเงินนะฮะเติมอะไรนะฮะ
ใช่ไหมแป้งฟันในหอมไหม
กินท้องสูหรือแป้งฟันโอ้เมื่อ
เออก็ได้ไปกับใบมาลินด้วย
เออ
เออเออเออก็กดก็กดเรียนเขาก็ได้
เออกดกดเดียวเออ
เออ เออ เออก็ได้โดนมาเนี่ย
<laughs> เออหลักแล้ว
ก็เลย
ไม่มาอย่างทั้งหน้า
เอออย่างว่ามาหาเฮาเลย
ไม่มาหาหาเฮาอย่างอ่ะไม่ซื้อเสี่ยวนกจิ้นแทงก้ามาดอก
อ๋ออย่าไปมาหาเฮาเลย
ไม่มาอย่าง
เออ
ย่า เมื่อหลุลาเปิ้นอ่ะ กินเหล้าก็หลุแป้งฟันนอปานอเนี่ย
แล้วละมั้งอี กำกำกับวนปากแปดแล้วก็นั่งนานอ่ะ
เออปนปนปากเอาครับอย่างนี้ไงย่ะ
เออ ค่อย
นาทั้งพูนกำใจตั้งไหนหรอตั้งพูนไงย่อย
ตั้งไง
เออน่ะ
เออ
โอเคปิดคลิปไปก็ไม่เหอะลาไม่หันมาเลยเนาะหันมาเลยบ๊ายบายเนาะ
ล้างหน้าก่อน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 
อย่าลันนังอย่าลัน
เอออย่าไปนั่นนะก็
หันหันมาเลยบ๊ายบายคลิปนี้เนาะ อย่าไปเฮ็ดเยียงข้าวข้างเนี่ยเลยย่อย
อย่าไปให้เยอะแล้ว
เดี๋ยวไปเจียงเช้าน่ะ
อุ้ยสาวสาวเขาสาวเขาใช่ไหมสาวสาวเขาใช่ไหม
สาวสาวสาวเขาซื้อไอ้ย่อยไอ้ย้อย
สาวเขาใช่ไหม
ไอ้ย่อยไอ้ย้อย
อ่า